All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just say.
แบงค์ครับ
อ่าเจ้าของสวนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคตรง
ไม่ได้มีผมไม่ได้มีโอกาสได้อธิบาย
อืมอืมอืม
ว่าเออแปลงนี้นะบานก่อนแปลงเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันบานพร้อมกันหมดที่สวน
อ๋อ
ก็คือมันจะบานเป็นชุด แปลงนี้โรยแปลงหนึ่งขึ้น แปลงนี้โรยแปลงหนึ่งขึ้น
ก็คือตรงนี้ก็จะมีพิซซ่าด้วยนะครับก็จะมีซุปกระดูกก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอื่นๆตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ พี เค พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้นะครับผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเยื้องๆออกมาทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับนั่นก็คือสวนแบงค์นะครับเบญจมาศนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมากแล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในภาพรวมกันนะครับแบบคร่าวๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูครับโอเคครับไปแล้วครับ let's go อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็มาสู่ข้างหน้านะครับของสวนแบงค์เบญจมาศนะครับซึ่งที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมพาทุกท่านมาเที่ยวสวนดอกไม้นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนดอกไม้ที่กำลังขึ้นชื่อแล้วก็โด่งดังในโลกโซเชียลในปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาถึงสวนหน้าสวนแล้วนะครับตรงที่ผมพาทุกท่านมาเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับลานจอดรถนะครับซึ่งเมื่อกี้ก็เป็นทางเข้านะครับที่ออกมาจากอุดรมาที่เส้นหนองบัวลำพูนะครับออกมาประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลนะครับก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางเขื่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับที่ทางสวนเขาได้จัดให้กับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเกิดว่ารถเยอะนะครับก็จะมีที่จอดรถให้ฝั่งนู้นอีกนะครับนี่ครับเข้ามาตรงนี้นี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับก็แดดก็จะร้อนๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวก็สามารถพกร่มมานะครับพกเสื้อเสื้อแขนยาวแล้วก็แว่นนะครับที่ทำให้ตัวเองนะครับป้องกันแสงแดดได้นะตรงนี้เราก็เข้ามาสู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับ อ่ะโอเคครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ไปซื้อคูปองนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับก่อนเข้าสวนนะครับแล้วก็ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้าไปในร้านเด็ดขาดเพราะว่าข้างในเขามีขายนะ นี่ครับส่วนในเรื่องของประตูทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประตูนี้นะครับให้เราไปทำการซื้อตั๋วนะครับตรงนี้ดูก่อนนะครับ อันนี้ใครเอ่ย อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แนะนำตัวหน่อยครับ
แบงค์ครับ
อ๋อเจ้าของสวนเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคตรงนี้มีอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ดูบ้างครับ
ก็จะมีดอกไม้หลากหลายชนิดครับพี่ ก็จะมีเปลี่ยนทุกปี
อ๋อ
มาแต่ละปีอาจจะไม่ได้เจอดอกไม้ชนิดเดิมๆ
อ๋อครับ
เราจะทำ ไม่ให้มันซ้ำ
อืมดอกไม้ในในตรงเนี้ยนะครับเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างที่จะดูแลยาก
แล้วก็ตามตามคอนเซ็ปต์ ครับ ความคิดก็คือตอนแรกอ่ะ ปลูกเป็นดอกไม้ขาย อาชีพเดิม
อ๋อ
คือดอกไม้ตัดดอก ทีนี้ ตลาดเริ่มตันราคาผลผลิตตกต่ำเราก็เปลี่ยนแนวเป็น
อืมอืม
เกษตรเชิงท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็คิดค่าบริการ
ครับ
แต่ก่อนก็ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทแล้ว
อืม
มันไม่ได้อะไรค่าปุ๋ยค่าอะไรมันแพงเพราะว่าเราไม่ได้ตัดขาย
ครับ
เราส่วนส่วนส่วนดอกไม้ที่ที่ปล่อยโรยก็คือเราเสียหายไปเลย
อืม
ก็เลยเพิ่มมาเป็นห้าสิบบาทครับ
อืม
แล้วก็ก็จะมีเราทำห้องน้ำ รองรับแล้วก็ร้านกาแฟร้านอาหารเพิ่มเติมให้คนที่มาเที่ยวได้กิน
อืม
ได้
อ่าพูดง่ายๆว่าคือเราเข้ามาตรงนี้คือได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้รับประทานอาหารด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆให้เราด้วย
ใช่ครับมีโอกาสได้อธิบาย
อ่าโอเคนี้
อ๋อเออแปลงนี้นะบานก่อนแปลงเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันบานพร้อมกันหมดที่สวน
อ๋อ
ก็คือมันจะบานเป็นชุด แปลงนี้โรยแปลงหนึ่งขึ้น แปลงนี้โรยแปลงหนึ่งขึ้น
ก็คือเป็นเป็นการสลับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นการสลับก็คืออันนี้โรยก็นี่ขึ้น
ใช่ ก็คือมาถึงไม่ใช่ว่า บานสวยทั้งแปลงไม่มี จะไม่มีเลยแบบนั้นเพราะว่าถ้าบานทั้งแปลงมันจะโรยพร้อมกัน
อืม ครับ
เวลาพี่มาทีหลังเนี่ย ไม่เห็นดอกไม้โรยเสียหายเลยนะ คนว่าเอ้าทำไมไม่ตรงปก
อืม
ดอกไม้ปลอมเป็นอันนี้ก็คือให้
ปกตินักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
เยอะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดวันธรรมดาก็อย่างเงี้ยพี่
อืม
ประมาณนี้ก็พออยู่ได้
อืม ผมนี่ลามาเที่ยวเลยนะเนี่ย <laughs> เออ
<laughs> ดีแล้วพี่มาวันนี้ถ้า ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะ
ไม่ได้เจอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่ามัน
อ่า
เราไม่มันเรามันจะไม่มีพื้นที่ให้เราได้พูดได้ได้เลย มันจะ
อืม
นู่นนี่นั่น
ครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับอ่าโอเคนี้ก็ขอบคุณคุณแบงค์นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็ได้รับเกียรติกับจากเจ้าของสวนเลยนะครับวันนี้โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบรรยากาศในภาพรวมของแบงค์เบญจมาศกันต่อนะครับ อ่ะโอเคครับหลังจากที่เราได้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับตั๋วที่เราได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตั๋วก็คือมี อ่าตั๋วละห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ ก็ ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะครับที่พาลูกมานะครับด้านขวามือของเราก็จะมีสนามเด็กเล่นแบบย่อมๆให้ให้ด้วยนะครับอาจจะมีแบบไม่เยอะนะครับแต่ก็พอได้เล่นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีป้ายซุปกระดูกแม่โจ้นะ นี่ครับส่วนซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะแบ่ง โซนผู้หญิงผู้ชายแบบชัดเจนนะครับ Toilet ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างๆกับคาเฟ่เนาะ โอเค นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาเข้ามาสู่ข้างในส่วนของ เบญจแบงค์เบญจมาศแล้วนะครับข้างในก็จะมีในส่วนของคาเฟ่ด้วยนะครับอย่างที่คุณแบงค์ได้บอกไปนะครับว่าเรา มีทั้ง สวนอาหารนะครับสวนดอกไม้สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็พูดง่ายว่าเข้ามาก็คือครบวงจรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ย่อมๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อากาแฟนะครับในส่วนของ อาหาร อ่า อ่ะโอเคครับสำหรับในเรื่องของ ภายในของแบงค์เบญจมาศนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มกันนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีพิซซ่าด้วยนะครับมีเฟรนช์ฟราย ไหนขอดูอาหารเมนูอาหารหน่อย นี่นะครับ ในส่วนของเมนูอาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีซุปกระดูกก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอื่นๆอ่าตรงนี้ด้วย นี่ครับ ส้มตำปูปลาร้าตำแตงอันนี้คือเมนูตำแล้วก็เมนูทานเล่น
เอาแค่นี้ค่ะ มีข้าวหมูแดงมีกะทิไข่เค็มมีเกี๊ยวหมูน้ำมีข้าวยำหมูกรอบนะคะสามร้อยบาทค่ะชำระภายในนะคะ
อ่ะโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าการสั่งซื้อน้ำกาแฟนะครับในคาเฟ่นะครับเวลาเราสั่งซื้อ อาหารนะครับเขาก็จะมีหมายเลขโต๊ะให้เรานะครับหมายเลขโต๊ะแล้วก็ในส่วนของคาเฟ่นะครับหรือว่ากาแฟนะครับเขาก็จะมีในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า เบอร์นะครับแล้วก็ถึงถึงคิวเราก็จะไปรับเอานะครับก็เหมือนกับคาเฟ่ทั่วๆไปเนาะโอเค อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้อาหารของเราก็มาครบกันหมดแล้ว ตอนก็จะมีข้าวหมูแดงนะครับ อันนี้ส้มตำอะไร
ตำตำตำข้าวโพดไข่เค็ม
ตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับแล้วก็
อันนี้ เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำหมู
เกี๊ยวน้ำหมูอันนี้คืออะไร
ข้าวยำหมูกรอบ
ข้าวยำหมูกรอบ อ่านี่นะครับ เจ้าของเสียงครับเจ้าของเสียง อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะออกไปดูสวนนะสวนดอกไม้นะครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในคาเฟ่แล้วก็ทำทานอาหารไปก่อนนะครับก็ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูความสวยงามของสวนดอกไม้ที่แบงค์เบญจมาศสวนนี้กันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ได้เข้าไป สั่งซื้อกาแฟแล้วก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปดูที่สวนดอกไม้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีดอกไม้หลากหลายชนิดมากนะครับแล้วก็โซนที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโซนรับประทานอาหารที่อยู่ข้างนอกนะครับใครต้องการอยากจะได้บรรยากาศข้างนอกก็จะมีโซนบรรยากาศข้างนอกให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับต่อมานะครับหลังจากที่เราไปรับประทานเสร็จแล้วนะครับรับประทานอาหารแล้วนะครับเราก็จะไปสู่ที่สวนดอกไม้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสวนดอกไม้นะครับเราก็จะมี คือทางสวนเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของจุดตรวจคูปองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีคูปองนะครับ ที่เราได้กำสั่งซื้อนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะเข้าสวนนะครับ เราจะมีการซื้อคูปองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีคูปองตรงนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าสวนที่อยู่ด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้าไปดูว่าบรรยากาศนะครับสวนดอกไม้แห่งนี้นะครับ จะสวยงามขนาดไหน ไปแล้วครับ let's go เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวสะพานตรงนี้ก่อน คือพูดง่าย ๆว่า เดี๋ยวที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าสวนดอกไม้แห่งนี้นะครับ เป็น สวนดอกไม้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนดอกไม้อะไรเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้จักชื่อนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับ แต่ว่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งสีม่วงนะครับ เหมือนคล้ายๆกับลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็คือบางแปลงที่มันโรยแล้วเนี่ยนะครับ เจ้าของสวนเขาบอกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าแปลงไหนที่มันร่วงโรยก็คือเป็นแปลงที่มันสลับกันระหว่าง แปลงที่มัน อ่าสวยงามกับแปลงที่มันร่วงโรยเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าแปลงไหนโรยนะครับ แล้วก็แปลงไหนที่มันสมบูรณ์ถ้ามันโรยปุ๊บตัวที่มันโรยก่อนหน้านั้นมันก็จะขึ้นมาแทนนะครับเขาบอกว่าเป็นการสลับของดอกไม้นะครับ ไม่ให้ อ่า เขาเรียกว่าไม่ให้มันขึ้นพร้อมกันนะ ส่วนฝั่งซ้ายมือของเรานะครับที่ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นดอกคล้ายๆกับดอกไก่สีแดงนะ นี่ครับเห็นไหม สวยงามเลย ฝั่งนี้ก็จะมีดอกไม้นานาสายพันธุ์นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีคล้ายๆกับบอลลูนเล็กนะครับบอลลูนเล็กด้วยนะ นี่ ก็อย่างที่เห็นก็มีบางแปลงที่สมบูรณ์แล้วก็บางแปลงที่มันโรยไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าเจ้าของสวนเขาให้แนวคิดมาว่าอย่าให้มันขึ้นพร้อมกัน เพราะว่าถ้ามันขึ้นพร้อมกันมันก็จะโรยพร้อมกัน มันก็จะเหี่ยวเฉานะครับ แต่ถ้ามันขึ้นสลับกันเนี่ย แปลงแปลงหนึ่งขึ้น แปลงหนึ่งโรยเนี่ย มันก็จะทำให้ มีดอกไม้ให้เราได้ดูตลอดนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้พาทุกท่านไปดูฝั่งทางขวาแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายบ้าง ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของดอกหงอนไก่สีเหลืองกับสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี อ่าดอกอะไรเนี่ย สีม่วงๆเนี่ย เบญจมาศอ่าส่วนเบญจมาศ ก็คือตามตามคอนเซปต์ของสวนเลยนะครับ ก็คือเบญจมาศหลากหลายสีนะครับ ก็คือมีสีม่วง สีชมพู สีแดง นะครับ นี่ครับ ที่เราพาทุกท่านมาดูในวันนี้นะ ก็ แล้วก็จะมีในส่วนของบอลลูนเล็กนะครับ
บอลลูนเล็กนะครับที่
ก็ เขียนว่า สวนแบงค์เบญจมาศ Flower นะครับคาเฟ่นะ นี่ครับก็จะมีอยู่สามลูกนะครับก็จะมีสีเขียวสีส้ม สีน้ำเงิน อ่าสายรุ้งนะ นี่ ก็สำหรับสวนดอกไม้นะครับก็เขาจะเน้นเป็นดอกเบญจมาศนะครับก็คือ อ่าตามชื่อของคอนเซปต์ของคาเฟ่เลยนะครับก็คือเบญจมาศนะครับ แบงค์เบญจมาศสวนดอกไม้นะครับหรือว่า Flower Cafe นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว บอลลูนนะครับเขาก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าทำเป็นระบบมอเตอร์เพื่อจะให้เหมือนกับ บอลลูนกำลังทำงานนะฮะ นี่ก็ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ก็ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของตัวสวนเนี่ยก็จะมีในส่วนของดอกทานตะวันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดอกทานตะวันกัน
เดี๋ยวเอาด้านในถึงจะได้
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงตรงสวนทานตะวันแล้วนะครับก็จะมี ประมาณสัก สองงาน นะครับประมาณสองงาน ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดอกทานตะวันกำลัง ก็มีบางตัวที่โรยไปแล้วนะครับ ก็มีบางช่วงที่ อย่างที่คุณแบงค์บอกนะครับก็คือสวนนี้โรยสวนนี้ขึ้นนะครับก็กำลังเบ่งบานเลยทีเดียว นี่ครับสวยงาม ดอกใหญ่เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในสวนของดอกทานตะวันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นจุดที่อยู่ข้างหลังสุดของสวนนะครับก็คืออย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือทางคุณแบงค์ได้บอกว่านะครับดอกไม้ทุกชนิดนะครับที่อยู่ในสวนนี้นะครับจะเป็นการสลับกันนะครับแปลงนี้ขึ้นนะครับแปลงนี้ร่วงโรยนะครับก็จะทำให้ มีดอกไม้นะครับให้เราได้ดูตลอดนะครับแต่ถ้าเราปลูกแล้วให้มันขึ้นพร้อมกันแล้วโรยพร้อมกันเนี่ยนะครับถูกช่วงที่มัน ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วนะครับนักท่องเที่ยวไม่เห็นดอกไม้เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่าไม้เสียเที่ยวนะครับก็คือ อย่างที่ผมทุกท่านทุกท่านมาดูนะครับก็คือเป็นสวนทานตะวันนะครับก็ แปลงฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นแปลงที่ร่วงโรยไปแล้วนะครับแล้วก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่กำลังผลิดอกออกไปนะครับกำลังสวยงามเลยทีเดียวที่ผมได้พาทุกท่านมาดูนะครับ อ่ะโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสวนดอกไม้แบงค์เบญจมาศนะครับที่ผมได้พาทุกท่านมาดูในวันนี้นะครับก็จะตั้งอยู่โซนๆนะครับของอำเภอเอ้ยจังหวัดอุดรธานีนะครับเยื้องๆมาทางจังหวัดนะครับหนองบัวลำพูนะครับออกจากตัวเมืองนะครับอุดรธานีเนี่ยมาประมาณสักยี่สิบ กิโลเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับทางเขื่อนนะครับประมาณห้ากิโล นะครับ ก็จะถึงสวนดอกไม้นะครับ ซึ่งสวนดอกไม้ที่ผมได้พาทุกท่านมาดูในวันนี้นะครับ ในภาพรวมก็จะมีในส่วนของดอกไม้นะครับ ที่เน้นจริง ๆ ก็คือสวนดอกเบญจมาศหลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีแดง สีม่วง นะครับ แล้วก็มีดอกหงอนไก่ผสมผสานมาด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้พาทุกท่านมาดูในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็พาทุกท่านไปดูนะครับ
อย่างที่ผม
ตั้งแต่ทางเข้า ตั้งแต่ลานจอดรถ ตั้งแต่คาเฟ่แล้วก็บรรยากาศในภาพรวมของที่นี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับสำหรับใครที่ อ่าโซนโซนอุดรในแถวนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาเที่ยวกินข้าวแล้วก็มาที่นี่ได้ได้ทานข้าวแล้วก็ได้ สิ่งสวยๆงามๆกลับไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับกำลังมองหาจุดท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ในอุดร ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ พี เค พาเที่ยวประจำสัปดาห์นี้ก็ขอทุกท่าน มาเที่ยวสวนดอกไม้นะครับแบงค์เบญจมาศไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านั้นนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบรรยากาศในภาพรวมจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้ท่านชมขอติดตามรับชมและฟังสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากินันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.